โอ้ยคุณทักษิณจบแล้วตระกูลชินวัตรจบแล้วตระกูลเขาจะจบพรรคของเขาจะจบ ถ้าเขาเลิกเล่นการเมือง
ณตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ไปเป็นฝ่ายค้านแล้วและที่สำคัญเนี่ยท่านทักษิณก็ติดคุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรจะเป็นยังไงต่อไปครับอาจารย์
เออ อันนี้ถ้าเราดูในสื่อต่างๆเนี่ย ถ้าคนเกลียด พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณเนี่ย ผมดูอาการเขาลิงโลดมากนะ สะใจมีความสุขโอ้โห มันเหมือนกับได้ ละลิ้วปิวละล่องของชีวิตที่เห็นคุณทักษิณเดินเข้าไปในคุก พรรคเพื่อไทยนะ มามันเป็นฝ่ายค้านแล้ว หมดแล้ว โอ้โหมัน มันถ้าตายได้เนี่ย มันคงจะดีกว่านี้นะ นี่คือคนที่เกลียดคุณทักษิณแล้วถึงขนาดวิพากษ์วิจารณ์ว่า หมดแล้ว พรรคเพื่อไทยเนี่ย ล่มสลายแล้ว บางคนถึงขนาดว่าจะเหลือแค่ เหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์ยี่สิบกว่าเสียงนี่ว่ากันไปถึงขนาดนั้น แล้วก็บอกว่าตระกูลชินวัตรนั้น จบทางการเมืองนะเหมือนที่คุณถาม แต่คนรักอ่ะ มันก็มีคนรักคนเกลียดอ่ะ คนรักเนี่ยมันรู้สึกเสียใจ เศร้าใจ มันคับแค้นทางจิตใจอ่ะ คนที่เขารัก เหมือนถูกกระทำอ่ะ มันกำลัง มันเหมือนกับแปลงความแค้นความรักแห่งความแค้นเนี่ย จะกลายเป็นคะแนนของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่เดี๋ยวเราจะต้องมาพูดกัน เอาละ ผมว่าคนอย่างคุณทักษิณเนี่ย มันต่างกว่าคนที่ทำการเมืองทั่วๆไป คนที่ทำการเมืองทั่วๆไปเนี่ย มันไม่มีแฟนคลับแบบจริงจังเหมือนคุณทักษิณ ทำไมผมพูดอย่างนี้ล่ะ เพราะขนาดคุณทักษิณที่จากบ้านจากเมืองไปเกือบยี่สิบปีเนี่ย เลือกตั้งกี่ครั้งกี่หนเนี่ย คนก็เลือกเขา เพราะเขามีแฟนคลับใครจะมองด้วย ความรักหรือความเกลียดอย่างไรก็แล้วแต่เถอะ สมมุติว่า คนอย่างคุณทักษิณ มีคน รักล้านหนึ่ง มีคนเกลียดล้านหนึ่ง เขาก็มีคะแนนล้านหนึ่ง มีคนรักห้าล้าน มีคนเกลียดเอ้าผมให้ไปเจ็ดล้าน เขาก็มีคะแนนห้าล้าน มีคนรักเขาสิบล้าน เอ้าผมให้คนเกลียดสิบห้าล้านเลยจะกระจายเกลียดไปยังไงก็แล้วแต่เถอะ เขาก็มีคะแนนสิบล้าน นี่แหละผมถือว่าเป็นแฟนคลับ แล้วคุณลองคิดดูว่า คนที่รักเขา จำนวนห้าล้านสิบล้าน เขาเห็นคนที่เขารัก โดนกระทำโดนย่ำยีต่อหน้า เขาจะรู้สึกยังไง เราไม่ต้องพูดถึงคนเกลียดละมันสะใจก็ช่างหัวมันไป แต่คนรักเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า คนมันรักแล้วอ่ะยังไงมันก็รัก อย่างที่ผมบอกว่ามันแปลงคะแนนแห่งความแค้นความโกรธ กลายเป็น คะแนนที่จะมาให้กับคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเห็นต่างกว่าคนอื่นๆที่คนอื่นๆเนี่ยมองว่าโอ้ยคุณทักษิณจบแล้วตระกูลชินวัตรจบแล้ว ผมว่าจบจริง ถ้าเขาเลิกเล่นการเมือง แต่ถ้าเขายังทำการเมืองต่อ ไม่จบ ยังเดินได้ต่อไป พรรคเพื่อไทยก็เหมือนกัน คือเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะ ว่าคุณทักษิณเนี่ย เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง ของประเทศไทยคนหนึ่งอะใครจะมองยังไงก็แล้วแต่ ผมยังไม่เห็นเลยว่าใครที่จะเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง เอาคุณลองยกมาคุณอนุทิน ทรงอิทธิพลหรือเปล่าเปล่า พรรคประชาชนมีใครบ้างที่เป็นผู้ทรงอิทธิพล คุณธนาธรคุณปิยบุตรหรือเปล่าเปล่า คุณพิธาหรือเปล่าเปล่า เอา คุณธรรมนัสหรือเปล่า หรือพลเอกประวิตรหรือเปล่า หรือคุณชวนคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่า ไม่มีใครเลยที่ ขอใช้คำว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมือง เพราะฉะนั้น คุณทักษิณนั้น เป็นคนที่ทรงอิทธิพลทางการเมือง แม้ว่าจะเกิดเหตุเดินเข้าคุกไปเป็นฝ่ายค้าน ผมว่าดีนะ เพราะมันเป็นรัฐบาลมาตลอดหรือชนะการเลือกตั้งมาหลายครั้งหลายโอกาส ลองแพ้การเลือกตั้งเช่นคราวครั้งที่ผ่านมา แล้วก็ลองมาเป็นฝ่ายค้านดูบ้าง ก็เป็นรัฐบาลมาเกือบสองปีอ่ะ มีแต่คนกลด่ามีแต่คนกล่าวหามีแต่ว่ามีแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้สารพัด หยุดมันซะ ลองมานั่งเป็นฝ่ายค้านดูรัฐบาลอนุทินสักสี่เดือน แล้วลองเป็นฝ่ายค้านอย่างดีเลยนะ คอยจับจ้องมองดูแสดงฝีมืออย่างเต็มที่ เพราะบุคลากรแต่ละคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ธรรมดา คุณจาตุรนต์หมอชลน่านคุณสุทิน ตลอดจนรัฐมนตรีอีกหลายคนมีบุคลากรที่มีฝีมือเยอะแยะ ลองมาเป็นฝ่ายค้านดู ผมว่าตลอดระยะเวลาสองปีคะแนนอาจจะไม่มีมันอาจจะตีตื้นตอนสี่เดือนห้าเดือนนี้ก็เป็นไปได้ เออเอาสิ ในขณะเดียวกัน คุณทักษิณเนี่ยในชีวิตผมจะบอกมันโลดแล่นบนโลกใบนี้มานานแล้ว คนเนี่ย ที่มันมีชีวิต สูงสุด เหมือนพลุอ่ะ มันสูงละลิ้วปิวละล่องขึ้นไปเหมือนกับสู่สวงสวรรค์ รวยก็รวยที่สุดในประเทศไทยระดับต้นๆชื่อเสียงโด่งดังก็ไม่ธรรมดา มีอำนาจทรงพลัง ก็ไม่ธรรมดาในประเทศไทย วันนี้จะล่วง ถ้าล่วงแล้วเดินดินกินข้าวแกงเหมือนคนอื่นธรรมดานี่มันก็ธรรมดาเกินไป มันต้องล่วงแบบเดินเข้าคุกมันคือทั้งสูงสุดและต่ำสุด ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่สุดของคนคนหนึ่ง เอาละ แล้วคนแบบนี้เมื่อมันต่ำสุดเดินเข้าคุกแล้ว มันจบชีวิตแค่นี้ไหม ไม่มีทาง เพราะเขายังมีสรรพกำลังมีความพร้อมมีบุคลากรทางการเมือง ถ้าเขาเลิกเล่นการเมืองเมื่อไหร่ผมว่าที่วิพากษ์วิจารณ์กันหน้าจอในโซเชียลต่างๆบอกจบจบจริงๆครับ ตระกูลเขาจะจบพรรคของเขาจะจบ ถ้าเขาเลิกเล่นการเมือง แต่คนอย่างคุณทักษิณคุณคิดเหรอ ความรู้ความสามารถมีสรรพกำลังพร้อมต่างๆ เขาจะเลิกเล่นการเมืองไป ทำอะไร เพราะสิ่งที่จะทำประโยชน์ให้แก่บ้านแก่เมืองได้มากที่สุด คือการเมือง เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีความพร้อมก็ต้องทำงานการเมือง เมื่อเราไม่อยากจะทำประโยชน์ให้กับประเทศ นั่นแหละ อาจจะเป็นวันที่หยุดทางการเมืองของคุณทักษิณหรือแก่หรือตายแล้วถ้าเราพูดถึงความมันส่วนตัวของมนุษย์เนี่ยนะ คนทั่วๆไปอาจจะมันโดย การเล่นการพนัน แต่ความมันของคนที่รวยที่สุด แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเมือง การเมืองมันเหมือนกับการแข่งขันกันการสู้กันลุ้นกัน แย่งอำนาจกันเพราะฉะนั้นคนที่ยิ่งใหญ่มีเงินมีทองมีความพร้อมแล้ว มันต้องไปลุ้นกันทางการเมืองตราบใด ที่คุณทักษิณ ยังมีความพร้อมยังมีเรี่ยวมีแรงผมเชื่อเหลือเกินว่า พรรคเพื่อไทยโดยการนำของคุณทักษิณนั้น ยังไม่มีทางหรอกที่จะหยุดอยู่แค่นี้ คนที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันว่าจะตกต่ำสารพัดร้อยแปดพันประการนั้น มันไม่ได้มาจากเหตุจากผล มันมาจากความเกลียด แล้วก็มาจากความอิจฉาริษยาแล้วก็แช่งชักหักกระดูกอยากให้คุณทักษิณตายอยากให้พรรคเพื่อไทยล่มสลาย แล้วคุณคอยดู พรรคเพื่อไทยเนี่ยในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด แต่ละแห่ง ที่เขามีสสอยู่แล้วเนี่ย ผมมองเลย ยังไงยังไงเนี่ยเขาก็มาระดับต้นๆไอ้คนที่วิเคราะห์ว่าจะไประดับห้าระดับหกนั้นเนี่ย มันมาจากระดับความเกลียดทางจิตใจของเขา ทำไมผมจึงว่าอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยการเมืองในประเทศไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า มันจะมีเพียงสามกลุ่มเท่านั้น กลุ่มที่หนึ่งเอาให้กับพรรคประชาชน เป็นเรื่องของคนหนุ่มคนสาวยังไงมันก็เป็นกลุ่มหนึ่งสองผมให้เป็นกลุ่มใหม่เลยนะ เป็นกลุ่มของคุณอนุทินกับคุณธรรมนัส แล้วก็พรรคอื่นๆที่รวมกันครั้งนี้ผมให้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง และกลุ่มที่สาม คือกลุ่มของเพื่อไทยโดยคุณทักษิณเนี่ย ผมยังถือว่าเป็นกลุ่มการเมืองใหญ่กลุ่มหนึ่งสามกลุ่มนี้ จะเป็นการสู้กันในสนามการเมืองครั้งหน้า พรรคประชาชน ที่จะโตกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบผมว่ายาก กระแสนิยมเนี่ยตลอดระยะเวลาเกือบสองปีเนี่ย มันลดลงลดลงและยิ่งมาโหวตให้กับ กลุ่มของคุณอนุทินภูมิใจไทยคุณธรรมนัสคราวนี้ผมว่าคะแนนเขามันยิ่งหวบลงหวบลง คราวหน้า ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบขนาดที่เป็นอยู่นี้หรือเปล่า เอามาดูกลุ่มคุณอนุทินคุณธรรมนัสและกลุ่มอื่นๆ ผมว่าพวกนี้ก็ยังได้อยู่เพียงขนาดนี้ เพราะตลอดระยะเวลาสี่เดือนที่จะเป็นรัฐบาลอยู่ ยังไม่สามารถที่จะสร้างผลงานอะไรได้โดดเด่นเพราะมันมีข้อจำกัดด้วยเวลาจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้มันรุ่งโรจน์โชติช่วงแบบสำเร็จสำเร็จโดยคุณอนุทินนั้น โคตรยากและยากมากไม่มีทางเป็นไปได้ เอาละเพื่อไทย ตอนนี้ มีประสบการณ์จากการมาเป็นรัฐบาลแล้ว นั่งดู เหมือนขึ้นภูดูหมากัดกันขออภัยนะครับเหมือนขึ้นภูดูหมากัดกัน ดูสิว่าคนเป็นรัฐบาลเนี่ย โดยคนหน้าเดิมหน้าเก่าที่เคยอยู่กับเราแล้วแปลพรรคไปจะเป็นอย่างไร อภิปรายให้ดีกระแทกให้ดีกระแทกให้โดน ผมเชื่อเหลือเกินว่า อาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยนั้น พลิกฟื้นคืนกลับมาได้ และถ้าเกิดคุณทักษิณออกจากคุกมาแล้ว มาเป็นผู้นำในการหาเสียงนะ แม่ ระดับร้อยเสียงขึ้นเนี่ยมีทางเป็นไปได้ เพราะ คนที่ยอมไปถึงขนาดเข้าคุกพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยกระแสของคนรักไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลง กระแสของคนชอบมันแปลงเป็นกระแสของการที่จะต้องไปสนับสนุนไปช่วย ไปกระหน่ำ summer sale ดังนั้นเนี่ยการเมืองสามขั้วต่อไปนี้นั้นเป็นเรื่องที่สังคมจะเห็นต่อไปว่าใครจะเป็นรัฐบาลมองแล้วพรรคประชาชนก็ยังเป็นพรรคประชาชนคอยเป็นฝ่ายค้านอยู่ล่ำไป คนที่จะเป็นรัฐบาลน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยกับกลุ่มของคุณอนุทินนี่แหละไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูถาวรเผลอๆคุณอนุทินคุณธรรมนัสและพรรคการเมืองอื่นๆแม้ว่าตอนนี้จะเห็นเป็นศัตรูคู่อาฆาตคนละข้างคนละขั้วถึงเวลาก็อาจจะมารวมหัวรวมตัวเป็นรัฐบาลด้วยกันส่วนพรรคประชาชนนั้นผมเชื่อว่ายังเป็นพรรคการเมืองที่หัวเดียวกระเทียมลีบต่อไปใครที่มองว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจบแล้ว ไม่จริงครับเขาหยุดเพื่อก้าวต่อไปสู่ความยิ่งใหญ่ในครั้งหน้าครับ